สุทินกลันทบุตรออกบวช ต่อมาพวกเพื่อนพากันเข้าไปหาเขาถึงที่อยู่ ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับสุทินกลันทบุตรดังนี้ว่า ลุกขึ้นเถิดสุทินเพื่อนรัก มารดาบิดาอนุญาตให้เพื่อนบวชแล้ว 30 ทันใดนั้น พอสุทินกลันทบุตรได้ทราบว่า มารดาบิดาอนุญาตให้บวชก็ร่าเริงดีใจ ลุกขึ้นมาใช้ฝ่ามือเช็ดตัว บำรุงกำลังกายอยู่ 2-3 วัน แล้วไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งลงณที่สมควร สุทินกลันทบุตรผู้นั่งณที่สมควรแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า มารดาบิดาอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้าออกจากเรือนมาบวชเป็นอนาคาริกแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดบวชให้ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าสุทินกลันทบุตรได้รับการบรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระพุทธเจ้า เมื่อบวชได้ไม่นาน ท่านพระสุทินได้ถือธุดงควัตรดังนี้คือ อยู่ป่าเป็นวัดหนึ่ง เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดหนึ่ง ใช้ผ้าบังสุกุลเป็นวัดหนึ่ง เที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับเรือนเป็นวัดหนึ่ง พักอาศัยอยู่ใกล้หมู่บ้านชาววัชชีตำบลหนึ่ง พระสุทินกลันทบุตรไปเยี่ยมบ้าน สมัยนั้นแคว้นวัชชีเกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ใช้สลากปันส่วนซื้ออาหาร ล้มตายกันกระดูกขาวเกลื่อน ยากที่พระอริยะจะบิณฑบาตยังชีพได้ ท่านพระสุทินได้มีความคิดดังนี้ว่า บัดนี้แคว้นวัชชีเกิดข้าวยากหมากแพง ประชาชนมีความเป็นอยู่แร้นแค้น ใช้สลากปันส่วนซื้ออาหาร ล้มตายกันกระดูกขาวเกลื่อน ยากที่พระอริยะจะบิณฑบาตยังชีพได้ แต่ในกรุงเวสาลีเรามีญาติอยู่จำนวนมาก ซึ่งล้วนแต่เป็นครอบครัว มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีเงินมีทองมาก มีเครื่องประดับมาก มีทรัพย์และข้าวเปลือกมาก อย่ากระนั้นเลย เราควรจะไปอาศัยพวกญาติอยู่ ถึงพวกญาติก็จะอาศัยเราทำบุญถวายทาน ภิกษุทั้งหลายจะมีลาภ และเราก็ไม่เดือดร้อนเรื่องบิณฑบาต ครั้งนั้น ท่านพระสุทินจึงเก็บเสนาสนะถือบาตรและจีวร แล้วจาริกไปทางกรุงเวสาลี เที่ยวจาริกไปโดยลำดับจนถึงกรุงเวสาลี ทราบว่าท่านพระสุทินพักอยู่ณกูตาคารศาลา ป่ามหาวัน เขตกรุงเวสาลีนั้น บรรดาญาติของท่านพอทราบข่าวว่า พระสุทินกลันทบุตรกลับมากรุงเวสาลี จึงนำอาหาร60สำรับไปถวาย ท่านสละอาหารทั้งหมด ถวายภิกษุทั้งหลายแล้ว ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านกลันทคามในตอนเช้า เที่ยวบิณฑบาตไปในหมู่บ้านกลันทคามตามลำดับเรือน เดินตรงไปทางบ้านโยมบิดา 31 พอดีขณะนั้นทาสหญิงของญาติกำลังจะทิ้งขนมกุมมาศค้างคืน ท่านบอกทาสหญิงว่า ถ้าจะทิ้งสิ่งนั้นก็จงใส่บาตรของอาตมาเถิด ขณะที่ทาสหญิงกำลังเกลี่ยขนมกุมมาศค้างคืนลงบาตรนางจำเค้ามือเท้า และน้ำเสียงของพระสุทินได้ จึงรีบเข้าไปหามารดา ของท่านแล้วกล่าวว่า คุณนายเจ้าขา โปรดทราบเถิดว่าพระสุทินบุตรคุณนายกลับมาแล้วเจ้าค่ะมารดาของพระสุทินกล่าวว่าถ้าเธอพูดจริง เราจะปลดปล่อยเธอให้เป็นไท 32 ขณะที่ท่านพระสุทิน กำลังนั่งพิงฝาเรือนแห่งหนึ่ง ฉันขนมกุมาศค้างคืนอยู่ พอดี โยมบิดาของท่านเดินกลับจากทำงาน ได้เห็นท่านกำลังนั่งฉันขนมกุมาศค้างคืนอยู่ ครั้นเห็นแล้วจึงตรงเข้าไปหาถึงที่ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับท่านพระสุทินดังนี้ว่า อะไรกันลูกสุทิน ลูกฉันขนมกุมาศค้างคืนหรือ ลูกควรไปบ้านของลูกไม่ใช่หรือท่านพระสุทินตอบว่า อาตมาไปที่บ้านของโยมมาแล้วขนมกุมาศค้างคืนนี้ก็ได้มาจากที่บ้านนั้น ทันใดนั้นบิดาจับแขนท่านพระสุทินกล่าวว่ามาเถิดลูกสุทินไปบ้านด้วยกันท่านพระสุทินจึงเดินตรงไปบ้านของโยมบิดา ครั้นถึงแล้วได้นั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวาย บิดาของท่านพระสุทินกล่าวว่านิมนต์ท่านฉันเถิดไม่ละโยม วันนี้อาตมาฉันอิ่มแล้ว ขอนิมนต์รับฉันภัตตาหารในวันพรุ่งนี้เถิดท่านพระสุทินรับนิมนต์โดยดุษณีภาพแล้วก็ลุกจากอาสนะหลีกไป